สวัสดีครับ วันนี้เรานำท่านมาเยี่ยมชมโครงการของ Springfield Place นะครับ ซึ่งโครงการแห่งนี้เดินเพียง สิบ นาทีนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้า Tooting Bec นะครับ เรามาเยี่ยมชมโครงการนี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ รวมถึงลูกค้าชาวอังกฤษ กำลังมา ดูห้องตัวอย่างเหมือนกันกับเราครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องตัวอย่างที่มีขนาดประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ เราเข้ามาถึงนะครับเราจะเจอกับห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำแขกนะครับ และห้องน้ำรวมขนาดใหญ่เลยครับ พร้อมด้วยอ่างอาบน้ำครับ ถัดมา ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของครับ ห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยทีเดียว สามารถ เก็บของได้เยอะพอสมควร ตามทางเดินมาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่สามารถวางเตียง queen bed และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ รวมถึงเรายังมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กของเราห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือห้องอเนกประสงค์ ห้องสันทนาการ หรือห้องไว้สำหรับเด็กเล็กก็ยังได้เลยครับ ห้องมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าเช่นเคย และจะสังเกตได้ว่าห้องทุกห้องจะเป็นพรมนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ขนาดใหญ่เช่นกัน สามารถเก็บเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า พวกตู้ไฟนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้อีกบางส่วนตรงนี้เลยครับ อยากนำเสนอมากเลยตรงนี้จะเป็นห้อง living room นะครับ ถัดมาจะเป็นห้อง living room ขนาดใหญ่ พร้อมด้วยครัวยาวนะครับ และตรงนี้ วางโต๊ะทำงานได้อีกด้วยครับ สำหรับครัวของที่นี่นะครับ จะเป็นครัวแบบ fully furnished นะครับ มาพร้อมกับเครื่องล้างจาน พร้อมด้วยตู้เก็บของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และจะมี เตาไฟนะครับ พร้อมด้วยตู้อบตรงนี้ และตรงนี้จะเป็นตู้เย็นแบบ built-in มาให้ครับ สวยงามเลยทีเดียว ถัดมาตรงนี้เรายังสามารถวางโต๊ะอาหารนะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซฟาขนาดใหญ่สำหรับทุกคนในครอบครัวครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียง ซึ่งระเบียงของที่นี่นะครับ ใช้วัสดุอย่างดีครับ สามารถ เก็บเสียงและกันอากาศหนาวจากข้างนอกครับ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยาวตลอดตั้งแถวนี้เลยครับ หากท่านสนใจนะครับ สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ของเราครับ ยินดีให้บริการครับ